อ่ะ round two ดูซิลินลินจะทำสำเร็จไหม
Mommy, we didn't need onion.
Yes. โอ้โห มี dessert แม่ครัวรวบผมเตรียมพร้อมแล้ว
Did it!
เก้าช้อน ขอบคุณน้องลินนะคะทำขนมให้พวกเรากินนะคะ จะทำเมนูอะไรคะวันนี้
ไข่ดาวคุริทามะ
ไข่ดาวคุริทามะโอ้ดูเขาปอกไข่แบบนี้นะคะ เออ อุ๊ย ได้แล้ว จะเป็นยังไง จะ เป็นไข่ดาว
This is the egg it's from.
หน้าตาแบบไหน ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย โอ้โห a little bit เวลาทำอาหารเขาบอกว่าไฟสำคัญมากเลยลิน ถ้าแบบระดับไฟกำลังดี ความร้อนกำลังดี มันจะอร่อยมากขึ้น ใส่ไข่ลงไป
I'm kind of scared.
เด็กๆระวังนะคะ โอเค
Oh, finally.
มันกำลังเริ่มร้อนลูก the heat is coming.
ลมมันแรง
โอ้ยโอ้ยระวังนะ ระวังนะ
Perfect. Mommy, I need a done.
จานเลยเหรอตักไหม
Ready?
หรือจะซับน้ำมันก่อน
Mommy, does it.
มามีตักให้ โอเค ได้สักครู่นะ เดี๋ยวมีตักให้แป๊บหนึ่งอ๋อลินก็ตักได้นี่ ลินก็ตักได้
Mommy, the queen have a face.
อ่าคุริทามา face ได้อยู่ ได้ไหม
Can't.
ฮะ
Cannot.
เขาบอกว่ามัน ruin ไปละ มันมันไม่ได้หน้า อ่ะ round two ดูซิลินลินจะทำสำเร็จไหม กำลังนึกอยู่ว่าหน้าคุริทามะคือยังไง เดี๋ยวขอ search ดูหน้าคุริทามะหน่อยนะ เจ้าตัวนี้เหรอคะ หน้าแบบนี้ ชิลินพยายามทำไข่ให้ออกมาเป็นหน้าแบบนี้อยู่ เดี๋ยวชิลินทำไข่คุริทามะแล้วชิลินช่วยหมามีทำกะเพราด้วยนะ Look so good. ระวังร้อนนะคะ ระวังนะคะ โอเคค่ะ And then what next?
Seaweed! Nope, too big.
มีตาด้วย sleepy eyes เหยาะแม็กกี้ด้วย
เขาชอบกินแม็กกี้
เขาชอบกินแม็กกี้ And then now
We're gonna make
มีไข่เจียวแล้วจ้า
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
อะไร
ใส่อะไรบ้างคะ
Pan.
Pan here. ผัดกะเพรา by หนูลินนะ Ready? ทำให้ทุกคนกินเลย
Wait, no. Mommy, we didn't need onion.
Yes. Why not?
Because we're not supposed to put onion.
กะเพราไม่ต้องใส่ onion พี่สอนทำไมพี่สอนเอา onion มา กะเพราสูตรน้องลินใส่กระเทียมอย่างเดียว
มันอร่อยกว่าเพราะว่าถ้าเกิดใส่ onion
เพราะว่า เราต้องคัดนะคะ
มันไม่อร่อย
โอ้โอเค
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ onion มันจะไม่ทำให้เราร้องไห้ Do you have pepper?
Pepper? You want pepper too?
A little bit.
ใส่พริกไทยด้วยเหรอ เอาแค่ไหนอะ
Not yet.
อ่ะ เตรียมไว้ให้ก่อน
Okay, let me see something.
ให้ชิลินปรุงรสเลยนะ
A little of this.
Yes. ไม่ไฟดับ
Oh, this one's good. Okay, a little of that, a little of this.
โอ้ ใส่
I only need a little bit.
ได้ไหมคะ ขยอกขยอกไป
Oh, it's actually coming out. Mommy, a little too much fire.
ใส่พริกไหมคะ ไม่ใส่ไม่ใส่พริกเลยใช่ไหม
A little bit.
สูตรเด็กให้พี่ๆกินใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามีไข่เจียวแล้วหนึ่งคุริคุมะ ไข่ดาวให้ใคร
คุริคุมะคืออะไร
ให้โน่ให้ต้า ไม่ใช่ชื่อคุริคุมะหรอ ช่วงนี้ชิลินเขาอิน Sanrio มาก
We only need a little bit.
ชอบตัวการ์ตูนใน Sanrio มากๆ แม่ครัวชิมก่อนไหมคะ
No need. I already know it's good.
Try first. เป็นไง ผ่านไหม ของมันต้องเพิ่มเหรอ โอ้โอ้โอ้เพิ่มแบบว่าไม่ไม่มองด้วยพอแล้วมั้ง ก่อนเดี๋ยวเราไป
So heavy, so heavy, so heavy!
ตักใส่ กะเพราชิลินเสร็จแล้ว นี่ให้ดูหน้าตา ให้ดูหน้าตากะเพรา by น้องชิลิน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กินกับไข่ดาวด้วยนี่ชิมก่อนเลยเหรอ ไม่เรียกคนอื่นมากินเลยเหรอ ทำเองกินเองใช่ไหมรู้เรื่อง เป็นไงคะ How is the taste?
So good.
แต่หน้าตาดีจริงนะดูสิทุกคนกะเพราของน้องชิลินเนี่ยโอ้ไข่นะคะ ดูดีนะคะปาไปเรียกพี่ๆมากินข้าวก่อนค่ะ แม่ครัว จะชิมแล้วล่ะคะ
This reminds me of the last parts that he gets eaten. Dude, make it!
อาจจะเจ๊ชิมกะเพราฝีมือน้องสิขา น้องสาวอุตส่าห์ทำอาหารให้ทุกคนกินนะเนี่ยวันเนี้ย How is it?
Okay.
Please try. It's Chilean special dishes.
And then this is for dessert.
มี dessert ด้วยเหรอ นี่เขามี dessert reference เรียบร้อย
ใครทำอ่ะ Me, I'm gonna make it like after like lunch, and then I'm also gonna make this.
โอ้โห มี dessert plan เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
Yes. มามีค่ะ วันนี้จะทำอะไร
ค่ะน้องลินเขามีสิ่งที่เขาอยากทำแล้วเนี่ย ดูสิ ตัวเล็กนี่เขากำลังอิน Sanrio ทุกอย่างที่เป็น Sanrio ตอนนี้จะทำขนมหน้าตา Sanrio แล้ว ไข่เจียวก็ยังเป็นหน้า Sanrio เลยใช่ไหม แม่ครัวรวบผมเตรียมพร้อมแล้ว
เจเลย
dessert พร้อมค่ะ พร้อมเข้าครัวท่านี้ท่าดึงแขนเสื้อของเขาเนี่ย วันนี้ทำเมนูอะไรคะ dessert ค่ะ
ทางฮือ
ไม่ใช่ทางฮูลูลูก
ทางฮือแป้ง
มัน
thingy whatever it's called.
มันเป็นแป้งญี่ปุ่น มันเป็นแป้งญี่ปุ่น ขนม ญี่ปุ่น
Mommy, I need a plate.
You need ดู reference ก่อนไหม ดูวิธีทำก่อนไหม
Yep, but I don't know how to do it.
รู้ <laughs> มามี search วิธีทำให้ละ
There is no reference, Mommy. It's a secret recipe.
โอเค เดี๋ยวรู้กันว่ามันจะเป็นเมนูอะไรนะคะ
Mommy.
ขนมที่น้องลินอยากทำก็คือ
อันนี้
อันนี้ไหนให้ดูก่อน หน้าตาแบบนี้
แต่สามารถหน้าตาแบบนี้ได้ด้วย
ก็คือแล้วแต่หนูจะปั้นเลยใช่ปะ
ใช่
แล้วหนูอยากปั้นเป็นตัวอะไร
ทั้งสองตัวเลย
คือตอนแรกอะมามีกับพี่สอนก็ดูว่า เอ๊ะ มันคล้ายๆบัวลอยไข่หวานของประเทศไทย แต่ว่าถ้าเป็นขนมญี่ปุ่นอะเขาเรียกว่า ดังโงะ ดังโงะชิลิน รู้จักปะ
ให้ใส่แป้งอันนี้ก่อน
อ่า ต้องใส่แป้งอยู่สองอย่างก็คือ แป้งข้าวเจ้า กับแป้งข้าวเหนียวลูก คือเขาบอกว่าถ้าเราใส่แค่แป้งข้าวเจ้าอ่ะ
อันนี้ข้าวเจ้า
มันจะไม่นุ่มไม่อร่อยเท่ากับเราผสมแป้งข้าวเหนียวเข้าไป ก่อนอื่นต้องใส่แป้งข้าวเจ้าก่อนหนูลินเอาแป้งข้าวเจ้าเราทำ
อันนี้แป้งข้าวเจ้า
ก้อนประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อย เราเอาใช้ช้อนตักค่ะ ใช้ช้อนโต๊ะตักค่ะ หาช้อนโต๊ะก่อนอนุลินลงมาเอาช้อนโต๊ะมาตัก
ไม่ยีบเลย Teaspoon
เดี๋ยวนะมามีอ่านสูตรก่อนนะ แป้งข้าวเจ้าสามช้อน ตักไปสามช้อน
หนึ่ง
ช้อนเรียบๆนะ อันนี้ช้อนนูนๆแล้วหนูล้างมือยังคะ มือสะอาดยังคะ
สะอาด
สะอาดนะ อ่าฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเหนียวค่ะ แป้งข้าวเหนียวเขาบอกว่าให้ใส่ไปเลย เก้าช้อน เก้าช้อนให้มันเหนียวเหนียวหนุบหนุบอร่อยอร่อยอะ เก้าช้อน ลินลินกะอย่างนั้นเลยโว้ยลินมันมันเกินไปแล้ว
เสร็จแล้ว
มันไหลไปเยอะกว่านั้น เสร็จแล้วเหรอ เติมอีกนิดนึง เติมอีกนิดนึง
มันไม่แบบพอแล้ว
ไม่ก็ตะกี้หนูเทลงไปทั้งทั้งพร้อมถุงเลยอะ แม่ครัวใจร้อนนะคะ แม่ครัวไม่ตักดีๆนะคะ แป้งข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็ใส่น้ำโลก ใส่น้ำร้อนๆประมาณห้าช้อนก่อน แต่เดี๋ยวพี่สอนอุ่นน้ำใส่ถ้วยไล่น้องลินค่อยๆตัก แต่มามีก็ลังสงสัยว่าแป้งของเขามันจะไม่มีรสชาติ ถ้าเราอยากให้มีรสชาติเราต้องใส่อะไรเข้าไปให้มีรสชาติ
ก็เขาจะใส่น้ำตาลเคลือบอยู่แล้ว
เหมือนถ้าเป็นคนไทยอ่ะ เขาจะใส่แบบเผือกใส่ฟักทองใส่อะไรเงี้ยเข้าไป
No
แบบสูตรไทยอ่ะ สูตรบัวลอยไข่หวานอ่ะ
no no
จะเอาสูตรญี่ปุ่นแท้
Yes. คน
ๆลินอยากเติมน้ำตาลเข้าไปหน่อยมะ
คนคนคน
น้ำตาลเข้าไปหน่อยให้มันแบบ
นิดนึงก็ได้
ให้มันหวานนิดนึงเนาะ มันมีรสชาตินิดนึงเนาะ แม่ว่ามันก็น่าจะอร่อยขึ้นนะ ดังโงะสูตรชิลินนะ ลองดู คนคนคนให้แป้งมันได้ที่ก่อน
สาม
ลงมันยืนทำดีๆไหมลูก
สี่
ดูท่าแม่ครัวนั่งทำอย่างชิลเลย
ห้า
ตอนนี้ก็คือคิดว่าผสมแป้งได้ work แล้วใช่ไหมคะ เราลองทำน้อยๆก่อนเนาะลินเนาะ ถ้าอร่อยค่อยทำเพิ่ม ตอนนี้ชิลินจะผสมสีแล้ว อันนี้เป็นสีของอะไรคะ
ปอมปอม
ปอมปอมสี
เหลือง
เหลืองใช่ไหม เดี๋ยวเราจะต้องปั้น
มามีเอาถ่านมาให้หน่อย
ปั้นออกมาให้มันเป็นหน้า cinnamon roll กับปอมปอมปูลิน ความยากก็คืออยู่ตรงนี้แหละน้องลิน ว่าจะปั้นออกมาได้หรือเปล่า
เนี่ยค่ะ
<laughs> มาเดี๋ยวเอาถาดให้
พ่อ
โอ้ยตกกระจายตกกระจายบอกพ่อ
ตอนนี้ต้องปั้น
ป้าไปไหม ป้าไปไหม
ไม่ พอดี
The blue is perfect เหรอ ตอนนี้หนูได้สีอะไรบ้างละคะ
สีเหลืองสีขาวสีน้ำตาลแล้วสีชมพูแล้วสีฟ้า
โอเค เป็นอันครบทุกสีที่ต้องการ
ใช่
โอเค
ทำแค่หน้าเขานะ
ทำหน้ากับทำหูเขาด้วยใช่ปะ
ใช่
ทำหน้าทำหูเขาให้เหมือนอย่างนั้นนะ แต่มามี่เห็นที่เขาทำอ่ะ มันของเรามันดูแห้งไปไหมลิน เหมือนของเขามันจะดูแบบไม่ได้แห้งขนาดนี้ปะ You think ของเราแห้งไปปะ ถ้าแห้งไปเราต้องเติมอะไรเหรอน้องลิน แห้งไปไม่กลัวมันแข็งอ่ะ มันจะไม่นุ่มอ่ะ ใส่น้ำจะทำให้มันหายแห้งเหรอ
น้ำนิดนึง
นิดนึง
เอาน้ำสีก็ได้
ไม่ได้ เอาน้ำกินสิ หนูเติมแบบค่อยๆ
สีขาวต้องการเยอะมากเพราะว่าเขาไม่ได้โดนนวด
อ๋อ เออ นั่นแหละ แล้วที่ทำให้มันชุ่มๆไว้หน่อยแบบไม่ให้มันแห้งเกินไปเนาะ ว้าย มือหมามีเป็นสีอื่นแล้วเนี่ย จับสีขาวยากจังเลย สีขาวคือแบบถ้าจะจับห้ามมือเปื้อนเลยอะ แต่ว่าชินนามอนเราอาจจะเป็นแบบหน้าขาวแล้วก็มีลายๆนิดนึง <laughs> มันดูแบบอาจจะไม่ขาวเกลี้ยงดูสิ มันไปโดนสีอะไรอะ
มามี่ มามีโดนมือมามี
ไม่ใช่มือหมามี มือหมามีไม่มีสีนี้นะ โดนอะไรมา
นั่นไง
ไหน
นั่นไง
ไหน ใช่เหรอไม่ใช่ นี่มันนิดเดียวเองนะ
หนูไปเผลอไปโดน
นั่นแหละมามีถึงบอกว่าหนูระวังอย่าไปโดนนะ เอ้ยแต่ตอนแม่ทำบัวลอยกับยายอะมันก็จะแห้งๆนิดนึงนะลินแม่จำได้ละ แห้งๆนิดนึงแต่ถึงเวลามันก็โอเคอยู่ ตอนพอเราเอาลงไปต้มในน้ำอะ
มามีดูมามีทำสิ
มามีทำมันมีลายจุดๆๆๆๆใช่ไหม มามีทำหรือว่าหนูทำตอนที่หนูโดน splash สีไง
ไม่แต่มามีไม่ผสมให้ดี
เหมือนไหมอะ ใช่ไหม cinnamon roll
ใช่
ใช่ ลินบอกว่าใช่ด้วย ทุกคนว่าใช่ไหม เหมือนไหม
ไม่เห็นหน้าเลย
<laughs> นี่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  นี่ได้หน้าแล้ว
Looks kind of ugly.
นะคนวาดเป็นยังไงคะ มันโอเค มันก็จะประมาณนี้แหละ ลินต้องค่อย
It looks kind of ugly.
ๆ มันทำยากอยู่นะหม่ามีว่า จะให้เหมือนเป๊ะๆก็คือไม่ง่ายนะลิน แต่เนี่ยดูสิ น่ารักออกเนี่ย cinnamon roll น่ารักชิลิน เนี่ย so cute โอเค เดี๋ยวเราจะต้องทำตัวต่อไปได้เหมือนกว่านี้อะเขียนหน้าให้เขาใช่ไหมคะ
So wiggly. Dot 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 dot.
ตอนนี้ชิลินตกลงว่าชิลินจะใช้น้ำซอสเป็นซอสอะไรนะ
น้ำผึ้ง
จะใช้น้ำผึ้งทำเป็นซอสทำยังไงคะ
ก็คือตอนแรกต้องเอาเขาไปต้มก่อนแล้วค่อยแล้วก็เอาออกแล้วก็ใส่น้ำผึ้งแล้วก็ใส่ในตู้เย็นแล้วก็ตู้เย็นใส่แล้วเก็บ
เอาเขาไปต้มก่อนใช่ไหมก่อนอื่น นั้นตอนนี้น้องๆก็ต้องเตรียมตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราตั้งกระทะแล้วนะ เดี๋ยวเราตั้งกระทะร้อนๆแล้วจะเอาน้องลงไปตุ๋มตุ๋มตุ๋มอาบน้ำ อาบน้ำในกระทะเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าน้องเราจะออกมาเป็นยังไง โอเคปะชิลินดีใจยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เอาน้องไปอาบน้ำบุ๋มๆแล้วนะ เอาทุกตัวใส่ลงไปนะคะ ใส่กลับด้านเปล่าลูก เอาใส่ถูกหน้าด้วยนะ
ทำไมอะมี
เดี๋ยวน้องเขาจะได้หายใจไง อุ้ยเบาๆเบาๆเดี๋ยวน้ำกระเด็น พี่ลินค่อยๆใส่เบาๆค่ะ
อืมโอ้ หายใจไม่ออกแล้ว
ขอตะเกียบให้น้องหน่อย
เขาได้หายใจ
โอ้โห
คนน่าเกลียด
มันน่าเกลียดเหรอ
เขาได้หายใจ
ไม่น่าเกลียดนะ เขาน่ารักทุกตัวเลย เป็นฝีมือผลงานของเราไง
คนบลัช
ตอนนี้เขาลอยปุ่มๆขึ้นมาแล้ว เขาบอกว่าถ้าลอยปุ่มๆขึ้นมาจากน้ำแล้วแปลว่าน้องเขาสุกแล้วค่ะ อาชิมก่อนสิ คำแรกฝีมือเรา แป้งมันได้ไหม หืม
จืด
จืดเหรอ แล้วแป้งหนึบไหม
อร่อย
หนึบหรือแข็ง
หนึบ
เสร็จแล้วค่ะ
คืออะไร
ขนมของน้อง
อันนี้คือเหมือนกันใช่ไหม
เลือกจิ้มได้ มีจิ้มนมข้นหวานกับน้ำผึ้ง หรือว่าชิลินเขาบอกว่ากินแป้งเปล่าๆก็อร่อยแล้วจ้ะ
ได้
อุ้ยพี่โน่กินตัวใหญ่เลยเหรอ โน่จิ้มลงไปอย่างนี้เลยอะ จิ้มจุกๆอย่างนี้เลยเหรอคะ ตัวนี้มันหน้าตาดีมากเลยนะทาชิโน่
หนึบมากหนึบมาก
ดีไหม
มาลอง
ชิโน่เดี๋ยวมามาจิ้มเอง ชิโน่อย่าเพิ่งจิ้มไปหมดเลยสิ
มาลองกิน โอ้จังเลย
โอ้โหก็ชิโน่ใส่จิ้มเวอร์วังอลังการขนาดนี้ จิ้มเวอร์มากเลยลูกจ๋า
ใช่ยิ่งเวอร์ยิ่งดี
ฮะ จิ้มแบบดูฉ่ำมาก ฉ่ำนมข้นสุดๆ อืม อร่อย
หนึบหนึบ
มันหนึบกำลังดีเนาะ
อือฮึ
อร่อยกว่าที่คิดไว้
แค่มันหนึบหนึบ
ไม่น่าชิลินบอกว่าผ่าน
อืม
อืม ดี อืม แป้งมันก็หนึบกำลังดีแบบหนึบกว่าแป้งบัวลอย เป็นยังไงคะ เหนื่อยไหมคะ เป็นแม่ครัววันนี้ ได้ทำขนมที่หนูอยากทำด้วย Are you happy? แล้วมันเป็นเหมือนที่ลินคิดไว้ปะ
นิดนิดนึง
มันออกมาเหมือนที่ลินคิดไหม เนี่ยมามีว่ามันก็เหมือนนะ
ไม่ ไม่
เนี่ย มันก็เป็นโมจิที่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นดีนะ โอเค ขนมน้องลินอร่อยมากนะคะ ขอบคุณน้องลินนะคะทำขนมให้พวกเรากินนะคะ งั้นอ่าปอมปอมปูลินขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ชินามอนโลก็บอก bye bye เหรอ bye bye ถ้าใครอยากกินก็ลองไปทำตามชิลินดูได้นะคะ
ก็พออร่อยเรียกว่าอร่อย แต่ถ้าเกิดใส่พริกของให้ชิโน่มันจะอร่อยกว่า
ไอรินไปป้อนพี่โน่หน่อยแบบมีพริกอะชิมหน่อย
อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่าง ต่อไปทำให้มันร้อนๆหน่อย
มันร้อนค่ะ แต่คุณกว่าคุณจะเดินมากินค่ะ มีการบอกน้องว่าให้ทำให้ร้อนหน่อยตัวเองแหละ
เออ ใช่
กว่าจะโอ้ยุรญาตลงมากินข้าว
แต่เผ็ดอร่อยกว่า